ปีหนึ่งสามวันเรากินวัวไปพันล้านอ่ะหมู่บ้านละยี่สิบตัวสามจังหวัดมีแค่มีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หมู่บ้าน คูณยี่สิบตัวคูณ สองหมื่นห้าพัน เข้าไปเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านอ่ะนี่เรากินกันสามวันเลยนะ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมอับดุลลอฮ์นะครับก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนโคเนื้อบ้านบูเกตจคานะครับในนามแบรนด์ของชบาฟาร์มนะครับแล้วก็ชบาบีฟนะครับก็เป็นเป็นธุรกิจเกษตรนะครับเป็นเกษตรปศุสัตว์นะครับทำการเกษตรแล้วก็มีโรงตัดแต่งนะครับแล้วก็ จำหน่ายเนื้อสไลด์เนื้อโคขุนเนื้อสเต็กอะไรพวกนี้นะครับเป็นธุรกิจเกษตรนะครับที่พยายามทำเป็นให้ครบวงจรนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำนะครับก็คือ เราเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีโรงผสมอาหารของตัวเองนะครับโดยวัวที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นวัวที่ปลอดสารเร่งเนื้อแดงนะครับเพื่อป้อนตลาดคนที่รักสุขภาพ เราไม่มีความรู้เลยใช่ไหมแต่เราดูว่าชาวบ้านมันเลี้ยงวัวอยู่เราคิดว่าเราจะไปทำอะไรให้มันเกิดรายได้ตรงนั้นเราดูขายวัวแค่นี้พอมาลงลึกจริงๆมาดูโอ้ยวัวนี่มันไม่ธรรมดานะเฉพาะแค่วัวกระบาเนี่ยผมก็ทำรีเสิร์ชเล็กๆเนี่ย ปีหนึ่งสามวันเรากินวัวไปพันล้านอ่ะหมู่บ้านละยี่สิบตัวสามจังหวัดมีแค่มีประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หมู่บ้าน คูณยี่สิบตัวคูณ สองหมื่นห้าพัน เข้าไปเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านอ่ะ นี่เรากินกันสามวันเลยนะเรายังได้ขนาดนี้พอกระโจนเข้าไปปุ๊บมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันก็เลยพอจะรู้สาเหตุว่าพอกระโจนลงไปปุ๊บเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะทำให้คนที่นี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการทำปศุสัตว์ใช่ไหมแต่ทีนี้คิดอยู่ว่าทำไมคนที่นี่ถึงไม่ทำอาชีพปศุสัตว์ใช่ไหมสุดท้ายสรุปว่าอ๋อต้นทุนอาหารมันแพงกว่าภาคกลางไงต้นทุนอาหารสัตว์ตอนแรกๆที่ทำก็คือเลี้ยงแบบบ้านๆปลูกหญ้าตัดหญ้าให้ให้ง่ายพอทำจริงจังเนี่ยรู้สึกว่าเลี้ยงวัวบ้านเนี่ยมัน กำไรมันไม่เหมือนกับเลี้ยงวัวสายพันธุ์ใช่ไหม ก็ไปศึกษาต่อสายพันธุ์อะไรที่มันเนื้ออร่อยแล้วได้คุณภาพอะไรพวกนี้ ทีแรกเลี้ยงทุกสายพันธุ์เลยนะซื้อมามั่วหมดเลย แต่สุดท้ายตอนนี้ก็คัดแล้วเป็นชาโลเล่แองกัสอะไรพวกนี้ ชาวบ้านเขามีต้นทุนของเขาอยู่แล้ว ก็คือเกือบทุกบ้านที่บ้านผมเนี่ยมีวัวเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ส่วนทายอเองก็ก็ต้องซื้อเอาทุนตัวเองไปซื้อก็ลงทุนด้วยเงินของตัวเองอะไรพวกนี้แหละไปซื้อ แต่ว่าพอทำกลุ่มไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ได้โครงการของธกสเป็นโครงการ เอ็กซ์ วาย แซด ก็คือดอกเบี้ยต่ำมากร้อยล้านละร้อยอ่ะต่อปีแล้วไม่ต้องผ่อนรายเดือนด้วย ก็เขียนข้อเสนอโครงการเข้าไปก็ได้เงินกู้มาสองล้านบาท ก็ ซื้อวัวมาแล้วก็แจกให้ชาวบ้านเลี้ยง เด็กจบใหม่ก็อาจจะเริ่มแบบวัวบ้านก่อนก็ได้ ซื้อแม่พันธุ์วัวบ้านเลย วัวแม่พันธุ์วัวบ้านถ้าเป็นวัวสาวอยู่ที่ประมาณสักหมื่นห้า ถ้ามีอยู่หกหมื่นได้สี่ตัวละ อ่าแล้ววัวบ้านเนี่ยอัตราการเป็นสัตว์เนี่ยหรืออัตราการให้ลูกเนี่ยประมาณปีสองปีสามตัว หรือปีละตัวเอาง่ายๆตีว่า error มันกว่าจะมันจะเป็นสัตว์โอกว่าสมบูรณ์อะไรพวกนี้ก็ปีละตัวพ่อพันธุ์ดีๆสักตัวหนึ่งไม่ต้องผสมเทียมเพราะผสมเทียมมันมีต้นทุนอีกเหมือนผมผสมตัวผสมเทียมถ้าเป็นพันธุ์ดีๆก็หลอดห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเนี้ยอ่าแต่ถ้าได้มามันคุ้มไงเลี้ยงแค่หกเดือนราคามันแตะสองหมื่นกว่าบาทและสามอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าวัวบ้านเลี้ยงสองปีเพิ่งได้สองหมื่นกว่าบาทเราต้องหาพืชพืชอาหารสัตว์ที่มาทดแทนจากภาคกลางให้ได้เช่นตอนนี้บ้านเรานะผมยกตัวอย่างฟาง ที่สุพรรณบุรีก้อนละยี่สิบบาท บ้านเรามาถึงแปดสิบห้าบาทแต่ถ้าซื้อยกคันนี่อยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าบาทหกสิบห้าบาทนะเขาก็มาบวกกำไรยี่สิบบาทขายปลีกแปดสิบห้าบาทวัวเนี่ยลักษณะการกินมีสองแบบเขาเรียกอาหารหยาบอาหารข้น อาหารหยาบก็คือเป็นฟางเป็นหญ้าเป็นเนเปียอะไรพวกนี้เป็นกากเป็นข้าวโพดต้นข้าวโพดอะไรแบบนี้นี่อาหารหยาบส่วนอาหารข้นมันจะเป็นลักษณะของ ถั่วเหลือง ไอ้นี่ซึ่งถั่วเหลืองบ้านเราหายากอยู่แล้วก็ต้องซื้อจากจากภาคกลางมาบ้านเราพอจะมีก็คือกากปาล์มกากเนื้อในมันนะเนื้อสีสีขาวๆเนื้อของปาล์มอะไรเขาบีบน้ำมันเสร็จไงนั่นแหละเอามาทำให้แห้งแล้วก็มาทำเป็นอาหารสัตว์ได้ส่วนผสมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกากปาล์มมันกินอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมันต้องผสมมันต้องมีกากน้ำตาลเออมันต้องปรุงรสอ่ะต้องมีเกลือต้องมีอะไรพวกนี้ต้องมี มันเส้นรู้จักมันเส้นไหมมันเส้นก็คือมันสำปะหลังแล้วก็ไปสับแล้วก็ตากแห้งซึ่งบ้านเราคนปลูกน้อยไง ผมเคยให้คนปลูกนะชาวบ้านปลูกประมาณไร่หนึ่ง ก็ รายได้ดีอยู่นะแต่ว่ามันต้องใช้เครื่องจักรไงพอปลูกน้อยๆไร่หนึ่งปัญหาคือเวลาเราจะดึง มันสำปะหลังขึ้นไปอะ มันต้องใช้แรงเยอะไงผมว่าธุรกิจอาหารสัตว์ในพื้นที่เนี่ยยังทำได้เยอะเลย